นะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูห้าร้อยแบบ สุดคุ้มใส่กะละมังกันไปเลยนะ
ใช่ เนี่ยตัดปัญหาเลย
อื
เวลากินก็ราดน้ำยำแล้วคลุกได้เลย
ม
แล้วก็โรยด้วยสามไข่เหมือนเดิมจ้ะ
นี่ดูใหญ่แค่ไหน
โอเค
ถ่ายรูปหน่อย โอเค
อะ ฉ่ำเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โหจะล้นกะละมังเจ๊
อะฮะ
นี่โอ้ย
ใช้มือนะคะ เวลาลูกค้าถ่ายรูปจะได้สวยๆใช่
จะได้สวยๆนี่เดี๋ยวผมถ่ายเก็บไว้ก่อน
กลับบ้านทานร้านได้เหมือนกันนะคะ
แต่วัตถุดิบเท่ากันนะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ้แพรโคตรระยำนะพิกัดร้านนะ อยู่พนัสนิคมนะจังหวัดชลบุรีนะครับนี่นะลูกค้าเต็มร้านเลยนะนี่นะ นี่ ไม่ได้มาหาเจ้แพรนานนะวันนี้กลับมาแล้วมาอีกครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ้แพรในร้านกันเลยนะครับดูวัตถุดิบก่อน จัดร้านสวยงามเหมือนเดิมนะไม่ได้มานานนะครับ นี่นะยังไม่รู้นะว่าร้านใครเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ นะเดี๋ยวสวัสดีเจ้แพรเจ้แพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่สวยเหมือนเดิมเลย
<chuckles>
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้มานานคิดถึง
ค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งยำปูม้าค่ะ ลูกค้าบอกเอาเผ็ด ๆเลย
ยำปูม้าเผ็ดๆเลยนี่
ใช่ค่ะ
ดูสีพริกเป็นยังไง
ใส่พริกไปเลย ไข่ด้วยนะปูอันเนี้ย
อืมปูไข่ด้วยนะ
โอเค
อืม อืมยั่วๆน่ากินไหมทุกคน
อะวางใส่ <unintelligible>
อืมนี่นะ ต่อด้วยยำอะไรครับเจ๊แพร
หมูยอจ้ะ
ยำหมูยอนะ
แต่ลูกค้าบอกเอาไม่เผ็ดแล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่เผ็ดนะ
<chuckles> ไม่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่
<laughs> นี่ หมูยอชิ้นโตๆเลยนะ
มาม่านะคะ
อันนี้เป็นยำมาม่านี่นะ
จ้ะ
มาม่าเท่าไหร่อะเจ๊
เท่าไรนะ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนี่นะโอ้โหราคาจับต้องได้เลยนะ
อะ
นะสามารถพาลูกหลานมานั่งทานได้นะไม่เผ็ดก็สั่งได้นะ แบบไม่พริกก็ได้นะเจ๊นะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ได้หมดนะ
สี่ไข่ก่อน กลับบ้าน
ทำสีผมตรงนี้สวยจังเลย
อา
<laughs> ไปกันแบบเร็วๆไวๆเลยนะครับแบบรอไม่นานนะลูกค้านะ รับประกันได้ว่าหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับมาที่นี่
วันธรรมดาก็เรื่อย ๆ ค่ะ
อืม นี่ขนาดเรื่อยๆคนยังเต็มร้านนะ เป็นหอยแครงไปแล้ว
ต่อไปจะเป็นยำทั้งร้านกลับบ้านนะคะ
เป็นยำทั้งร้านกลับบ้านนะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย วันนี้ทำไมปูไข่หมดเลยอะเนาะ เออ ดีจัง ร้านไหม ร้านเอาบิลให้พี่ก่อน
นี่เดี๋ยวมาดูยำทั้งร้านนะครับ
กลับบ้านจะ ห้าร้อยยี่สิบ นะคะ
อ๋อถ้ากลับบ้านห้าร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ถ้าทานที่ร้านห้าร้อยเหมือนเดิม
ใช่ เพราะว่าเราจะมีค่ากล่องใส่นิดหนึ่ง เพราะว่าเราทำให้แบบอย่างดีเลย
อ๋อกล่องสามารถเอากลับไปใช้ได้อีก
ใช่ค่ะ ลูกค้า เวลาลูกค้าซื้อเป็นถุงไปอะ จะหาที่ใส่ยาก
อืมเพราะมันค่อนข้างเยอะอื่ม
เพราะว่ามันเยอะ ใช ก็เลยอะ เราคิดว่าเราทำยังไงให้ลูกค้าแบบว่าทานได้เลยไง
สะดวกแบบกลับไปเปิดรับประทานได้เลย
ใช่ ก็เลย เราก็เลยอะใส่เป็นกะละมังไปให้
อ๋อ
ไม่ใช่กล่องนะ เรียกก็ว่ากะละมัง
กะละมังเลยนะเดี๋ยวมาดูกะละมังแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้ยน้ำยำนี่ชุ่มฉ่ำเลยนะ
มาบอลมา นี่ค่ะ
นี่ดูกระมัง
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงใหญ่จริงดู
เราให้ทั้งสามอย่างเลย ไหลบัว ข้าวโพด มะม่วง แล้วก็ปู เห็นไหม วันนี้ปูไข่อ่ะ
นี่ปูม้าไข่ด้วย
เออ ไม่ใช่ไข่แดงเค็มนะ เป็นไข่ปูนะคะ
<laughs> ไข่ปูนะครับไม่ใช่ไข่แดงไข่แดงเค็มเหมือน่ข่าวนะ
เออ ใช ไม่ใช่มโนว่าเป็นไข่ปูนะ อันนี้ไข่จริงๆค่ะ
อืม สามอย่างเข้าไปแล้วนะ
กลับบ้านทานร้านก็เหมือนกัน
สี่อย่าง
ได้เยอะเหมือนเดิม
ห้าอย่างจุกๆเหมือนเดิมนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูห้าร้อยแบบ สุดคุ้มใส่กระมังกันไปเลยนะ
ใช่ เนี่ย ตัดปัญหาเลย
อื
เวลากินก็ราดน้ำยำแล้วคลุกได้เลย
ม
แล้วก็โรยด้วยสามไข่เหมือนเดิมจ้า
นี่ นี่ดูใหญ่แค่ไหน
โอเค
ถ่ายรูปหน่อย โอเค
อ่ะ ฉ่ำเนาะ
เจ๊ถ่ายรูปหน่อยไหมถือกระมังถ่ายรูปหน่อย
น่ากิน มาเลยค่ะ
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
อ่ะ ห้าร้อยยี่สิบบาท ขอค่ากล่องยี่สิบพอ
นะ จุกๆเลยแต่กล่องก็คุ้มนะ
แต่ถ้าไม่อยากเสียยี่สิบบาทก็นั่งกินร้านไปเลยจ้า
<laughs> ห้าร้อยเหมือนเดิม
จ้า ห้าร้อย หรือไม่งั้นก็เอากล่องมาใส่เองก็ได้
เนาะ
เออได้เลย
ถ้าใครมีกล่องมีอะไรใส่เอามาเลยนะครับ
อยากให้เอาใส่แต่ว่าเราจะทำไว้ก่อนเลยลูกค้าออเดอร์โทรไงคะ เนี่ยถ้าโทรเราก็จะทำเสร็จก่อนนะบอลยกมาทั้งสามชุดเลย
อืม
ทั้งร้านอ่ะ อันนี้ของลูกค้าเขาจะ เขาก็โทรมันก็มาถึงก็รับไปได้เลย
อ๋อนี่เห็นไหมนี่แบบนี้เลยนะครับนี่
ใช่
กล่องใหญ่ๆเบิ่มๆไม่ใช่กล่องนะกระมังใหญ่ๆไปเลยนะ
ลูกค้าก็ชอบปลื้ม ลูกค้าบอกหกร้อยกูก็ให้
<laughs> เหรอ
เออ ลูกค้าอัดติ๊กเอาเอาไปลง ติ๊กต็อก ก็บอก หกร้อยกูก็ให้ค่ะ
ให้ขนาดนี้ก็สมควรให้นะครับ
ใช่
จัดหนักจัดเต็มซะขนาดนี้นะ นี่อันนี้เป็นยำหอยหวาน
อ่ะเทเส้นกลับบ้าน
ใช่ไหมเรียกถูกไหมครับหอยหวาน
ใช่ค่ะ เอาเอานี้มาให้หน่อย
นะมาร้านเจ๊แพรนะมานั่งบรรยากาศดีๆนะสวยๆงาม
ดีมากถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
ๆใช่ใช่
ฝนตกหลายวันมาก ตกวันหนึ่งหลายรอบมาก
ฝนใจร้าย
อืม แต่ลูกค้าก็
<laughs> ก็ยังมานะ
ลูกค้าก็สู้ชีวิตสุด
แต่ชีวิตสู้กลับนะ
เออ อีฝนก็สู้กลับยิ่งกว่า อ่ะ เล็บมือนางกับอันนี้เทน้ำในกระมังทิ้งด้วย อันนี้น่าจะเป็นยำทั้งร้านกินร้านแล้วล่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูยำทั้งร้านกินร้านนะ
แซลมอนก่อน ไม่ขายนะบอล แซลมอนก็หนึ่งร้อยบาท
แอดว่าสีผมนี่ฮะ ร้อยเดียว
ใช่เหมือนเดิมแซลมอนตอนนี้แพงแพงจน
แพงแต่เจ๊ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นราคานะครับ นี่มาดูยำทั้งร้านนะครับ
ฮะ เอาเอามาร้านก็ได้พี่ก็ได้เดี๋ยวก่อนพี่ทำ เหล่านะบอล
สีผมสีนี้เหมาะกับเจ๊แพรมากเลยนะดูเข้ากล้องสวยมากเลย
<laughs> เหมือนจะต้องเป็นสีประจำตัวแล้วปะ
สงสัย
เนาะ
อืม
ช่างก็ไม่ยอมเปลี่ยนสีให้เลย
สีเนี่ยแหละเจ๊สวยแล้ว
ไปที่ไหนก็จะได้รู้เลยเนาะ
ใช่ใช่
เป็นลาพันเซลไปเลย
<laughs> นี่ดูน้ำยำทั้งร้านนะ ถ้าน้ำยำไม่ถึงก็จะไม่ได้รสชาตินะ
ใช่ใส่ไปเลยเพราะน้ำยำก็เป็นร้อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ประมาณโลหนึ่งได้ค่ะน้ำยำน่าจะโลกว่าด้วยนะ
ได้ไหมเคยชั่งไหม
ต่อต่อหนึ่งจานน่าจะเกินประมาณโลครึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วขายน้ำเออถ้าขายจริงๆน้ำยำก็โลโลประมาณสองร้อยสามร้อยอ่ะคิดดูดิ
อืม แต่ก็ยังดีนะช่วงนี้มะนาวถูกนะเจ๊เนาะ
โอ้ยใช่ถูกลงมา
เนาะ
ขอบคุณนะคะ เอามาให้พี่ได้ไหม ถูกแพงก็ใช้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ต้องใช้เหมือนเดิมเพราะมันต้องใช้นะ
ลูกละเจ็ดบาทก็ใช้วันละพันลูกเหมือนเดิม
นี่เทไปเลย หูยล้นกระมังนี่
วันนี้วัตถุดิบจึ้งมาก เชิญเลยค่ะ
โอ้ย
มา
โหจะล้นกระมังเจ๊
<laughs>
นะโอ
มันเทไม่ให้ทั้งหมดก็ตักมันต้องใช้เทเลย
้ นี่โอ้โห
ใช้มือนะคะเวลาลูกค้าถ่ายรูปจะได้สวยๆใช่
จะได้สวยๆนี่เดี๋ยวผมถ่ายเก็บไว้ก่อน
กลับบ้านทานร้านได้เหมือนกันนะคะ
แต่วัตถุดิบเท่ากันนะ อืม
อ่ะ สาระแหน่สดลูกค้าชอบกิน ไป บอลอันนี้น้ำหมูเด้งใช่ปะ กลับบ้าน ลูกค้าขอเผ็ดๆอ่ะ ปกติก็ไม่ขอก็เผ็ดอยู่แล้วนะถ้าขอเผ็ดๆนี่คือคนต้องกินเผ็ดมากๆอ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะทะเลแล้วก็สามไข่บวกแซลมอน บอลเอาสามเอาสามไข่บวกมันให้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 ดูหน่อย เวอร์ชันแบบกลับบ้านมา
สามไข่อะครับ
ใช่อันนี้เป็นแบบสามสามไข่บวกแซลมอนนะคะแบบกลับบ้านนะ
นี่โอ้โห อืม
ใส่กลับบ้านก็น่ากิน
นี่นะ จุกๆไปเลยนะครับจุกล้นกล่องเลยนะ
เอาเอาเอามา
มี โดนัทกุ้งโต๊ะห้านะ
ชื่ออะไรคะ ลูกค้ามาเอายำไป
ยำหอยนางรม
เอา อ่ะหนด เอาเนี่ย
นะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ถ้าเขาบินมา
เอาเร็วๆกินให้หมดเลย
มาพนัสนะต้องมากินยำเจ๊แพรนะ
<laughs> ได้เลย โคตรกรอบ
นี่ ยำหมูเด้งนะครับนี่เด้งๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเจ๊แพรทำน้ำยำออกไปเป็นหน้าตายังไงนี่นะอยู่ด้านนี้นะครับ อืม นี่ก็เป็นคนใส่วัตถุดิบทุกอย่างนะครับนี่
ลูกค้าส่งบิลเร็ว มา
นี่นะไม่ได้มีแต่ยำนะมี อันนี้เป็นอะไรครับเจ๊นี่
หมูทอดไก่ทอดค่ะ
หมูทอดไก่ทอดเลยนะครับนี่สูตรของทางร้านเลยนะ
ค่ะชุดละหนึ่งร้อยเลยค่ะ
อืมอืม
เร็วเร็วกุ้ง ฮะ ใช่ใช่ เอาจานเก็บดีๆดิบอล
ทีนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊แพร
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะ เขาจะเอาไข่โปกข้างบนนะ อืมน่าทานน่าทานยั่วๆเลยนะ น้ำมาร้านนี้นะไม่ต้องห่วงนะแม่ค้าน่ารักนิสัยดีนะอัธยาศัยดีมากนะครับ ยำก็แซ่บนะแม่ค้าก็น่ารักนะครับ ใครอยากเห็นตัวเป็นๆมาที่ร้านได้เลยนะครับ อืม
เรียบร้อยจ้ะสามไข่
สามไข่นี่นะ
อ่ะ ฮะ
สีน้ำยำนี่ฉ่ำๆเลยนะครับ
ขอขอขอนั่งโต๊ะที่ว่างก่อนนะคะขอเก็บโต๊ะก่อนนะคะ
เป็นยำสามไข่นะ สามไข่ที่ร้านขายเท่าไหร่นะ สองร้อยนะครับ อะไรนะ ถ้าบวกแซลมอนเป็นสองร้อยแปดสิบนี่นะ
พี่ขวัญสตออร่อยว่ะ
หวาน สาระใหญ่นะ
นี่นะ มีแต่เมนูน่ากินนะครับ
แล้วก็กุ้งแช่
นี่
กลับบ้านอ่ะกลับบ้านหรือกินร้านอะไรดี
เดี๋ยวมาต่อที่ ต่อที่อะไรครับเจ๊แพร
อันนี้ยำยำปลาหมึก
ยำปลาหมึกนะ ยำปลาหมึกที่ร้านเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
หนึ่งร้อยบาทนี่นะราคาจับต้องได้เลยนะครับ ยำปลาหมึกดูหน้าตาหน่อยดูหน้าตาหน่อยนะ น่ากินยั่วๆเลย นี่เป็นยำหอยแครงเดี๋ยวมาปิดท้ายที่กระมังนี้นะครับ
โอ้อันนี้ซื้อสามชุดเลยอ่ะ
ป้าขอบินหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นยำอะไรครับเจ๊แพร
ยำหมูยอไข่แดงค่ะ
หมูยอไข่แดงเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่หมูยอไข่แดงนะครับ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเจ๊แพรวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
บ๊ายบาย